สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมก๊อฟวงศกรนะครับวันนี้นะครับมีหลายคนถามก๊อฟเข้ามาใน inbox เยอะมากเลยว่าพี่ก๊อฟถ้าเกิดวันนี้เราจะใช้สินค้า Increase Magic Hair ตรงนี้แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เซ็ตผมนะครับแบบผมธรรมชาติเลยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงมันใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะมาทดลองกันว่าการใช้สินค้า Increase Magic Hair แบบไม่เซ็ตผมผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับและนี่ก็มาถึงขั้นตอนในการทดลองสินค้ากันนะครับแบบไม่เซ็ตผมนะครับทุกคนดูนะครับก็สังเกตนะครับเราก็จะมี วงไข่ดาวตรงนี้นะครับค่อนข้างใหญ่มากๆเลยวันนี้เราจะมาทดลองกันแบบว่าไม่ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ1 ถึง 3 นาทีวิธีการง่ายๆครับเอา Increase Magic Hair นะครับเขย่าก่อนใช้นะครับแล้วก็เล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงโอเคแล้วก็ฉีดเลยครับ แล้วนี่ก็ประมาณ3 นาทีผ่านไปแล้วนะครับสังเกตดูนะครับผลลัพธ์นะครับของ Increase Magic นะครับ เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเองก็สามารถออกเดินทางไปไหนก็ได้แล้วนะครับด้วยความมั่นใจไม่ต้องรอให้เสียเวลามากมายให้ผมรอขึ้นนะครับ และมันก็ยังสามารถบำรุงผมเพื่อนๆไปได้ด้วยควบคู่กันเลยนะครับต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ครับถ้าเราสังเกตดีๆคือว่ามันจะเนียนนะครับทำให้เราเนี่ยเหมือนมีผมจริงๆเลยเพราะว่ามันมีผงนะครับจากใยไหมด้วยและนี่ก็คือสิ่งที่บอกทุกคนว่าปลอดภัยสบายใจได้ครับเพราะว่าสินค้าเรานะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย คนไม่หัวล้านจะไม่เข้าใจครับว่ามันสำคัญกับพวกเรามากแค่ไหนครับแต่เพียงคุณมี Increase Magic Hair แค่ขวดเดียวครับคุณก็สามารถมั่นใจออกเดินทางไปไหนมาไหนเหมือนคนปกติทั่วไปแล้วครับ และนี่คือคำตอบของคนที่ถามเข้ามาใน inbox นะครับว่าไม่เซ็ตผมใช้ได้ไหม นี่แหละครับคือผลลัพธ์ของ Increase Magic Hair ปิดผมบางสร้างผมใหม่ไว้ใจ Increase Magic Hair ครับเชียบครับ